ผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มพลังเสียงเบส โดยการติดตั้งซับวูเฟอร์แบบเข้ารูปกับรถ Toyota Fortuner คันนี้ ใช้ซับวูเฟอร์ของทาง Alpine ดอกขนาด 10 นิ้ว ให้เบสที่มีความหนักแน่นลงได้ลึก ขับด้วยชุด Amplify Class D ที่ให้กำลังขับได้สูงถึง 1,000 วัตต์ เดี๋ยวการติดตั้งจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ คันนี้ได้ดีไซน์ตัวตู้ซับวูเฟอร์ที่ติดตั้งในช่องเก็บแม่แรง เข้ากับสรีระของตัวรถ และที่สำคัญครับที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคันนี้เราบุใยสังเคราะห์ชนิดพิเศษเพื่อลดเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับให้การฟังเสียงเบสได้เบสที่เคลียร์และชัดเจนมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งติดตั้งซับของทาง Alpine ขนาด 10 นิ้ว ใส่ได้พอดีแบบนี้ และขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะดีไซน์ช่องระบายเสียงเบส เสียงเบสแบบนุ่มๆ พร้อมชุดไฟ LED Ice Blue ช่วยเพิ่มบรรยากาศการฟังเพลง คราวนี้เราได้ดีไซน์ช่องระบายเสียงเบสใหม่ที่มาพร้อมกับการตกแต่งโทนสีให้ match กันกับชุดไฟเรืองภายในรถนั่นเอง ด้วยการเลือกใช้ไฟสีน้ำเงินพร้อมกับไฟสีขาว Ice Blue และด้านหน้าเราจะเห็นตัวดอกซับวูเฟอร์ขนาด 10 นิ้วนั่นเองครับ คันนี้ได้ติดตั้งขุมพลังเสียงเบสใหม่เลือกใช้ Amplify Class D ที่ให้กำลังขับได้สูงสุดถึง 1,000 วัตต์ ให้กำลังขับได้มากกว่าตัว Subwoofer เพื่อให้การฟังทุกแนวดนตรี Subwoofer สามารถตอบโจทย์การฟังได้ครบนั่นเองครับ Fortuner GR Sport คันนี้พลังเสียงเบสไม่ธรรมดาพร้อมกับการติดตั้งที่ดูลงตัวสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจอยากจะอัปเกรด system ในรถของท่านให้ดูเรียบร้อย และได้พลังเสียงเบสที่ดีมากยิ่งขึ้น สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Overhorn Sound Bangkapi location เสรีไทย 33 และพบกันในการอัปเกรดเครื่องเสียงคันถัดไปนะครับ สวัสดีครับ